สวัสดีครับ พบกับร้านปังปังโมบายแอนด์เซอร์วิสอีกแล้วนะครับ ร้านของเรานะครับอยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เปลี่ยนจอของ huawei วาย สิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ ตกมาหน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทัชสกรีนไม่ได้จอจอในแตกเป็นเส้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ร้านของเรานะครับ รับซ่อมมือถือทุกอาการเสียครบวงจรเลยครับ รับงานซ่อมลูกค้าต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย มีทั้งเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ ไอแพด ไอโฟนและ แอนดรอยท ทุกรุ่นนะครับ เพิ่มความจุความจำ ไอแพด ไอโฟน นะครับ ปลดล็อกทุกระบบ ปลดล็อกซิม ปลดล็อก Gmail ปลดล็อกรายเดือน ปลดล็อก iCloud นะครับ ลอกกระจกจอนะครับ หากมือถือของท่านไหนนะครับ ยังใช้งานได้ดีเป็นปกติ แตกเพียงแต่กระจกด้านนอกก็สามารถนำมาลอกได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่ เราก็จะได้จอเดิมของเรากลับคืนไปนะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องตกน้ำตกพื้นจอดับเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า รวมถึงอาการเสียอื่นๆเลยนะครับ ที่ร้านรับซ่อมทุกอาการเสียครบวงจรเลยนะครับ หากท่านไหนชมคลิปของเราแล้วสนใจจะซ่อมกับทางร้านของเรานะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สามช่องทางที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องปังปังโมบายแอนด์เซอร์วิสด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมกัน รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในตระกูล วาย สิบเอ็ด วาย สิบสอง วาย สิบห้า วาย สิบเจ็ด นะครับผม มีมาให้เปลี่ยนกันแทบทุกวันนะครับรุ่นนี้ เหมือนลูกค้าเคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจอนี้ทำการเทสทดสอบการใช้งานดูนะครับ จอนี้ผ่านนะครับ ใช้งานได้ดีเป็นปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมเปลี่ยนจอ vivo y สิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ หากท่านไหน ชมคลิปของทางร้านของเราแล้วสนใจนะครับ อยากจะซ่อมกับทางร้านก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ